EP นี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราอยากจะชวนคนมาร่วมธุรกิจ ซึ่งความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าการคัดกรองคนที่จะเข้ามาเป็น dealer เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีกระบวนการของมัน ต้องบอกว่าเป็นกระบวนการอันชาญฉลาดนะครับ อยู่ๆคุณสมัครปุ๊บจะได้ dealer เอาไปแนะนำแล้วได้ตังค์เลยไม่ใช่ นะครับ คุณเองจะต้องสมัครเข้ามาแล้วลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแล้วเสียตังค์ นะครับ ผมกำหนดไว้ว่าแอปอื่นๆเนี่ย ในระดับต่ำเนี่ยนะครับก็คือ เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ 3,000 บาทต่อปี แต่ถ้าเป็น dealer เนี่ยก็คือประมาณสัก 1,500 บาท ต่อปี ซึ่งก็อาจจะมีราย 3 เดือน เข้ามาด้วย ดังนั้นเนี่ยคนเป็น dealer ก็เป็นได้ไม่ยาก แต่คุณ ต้องแสดงเจตนารมณ์ว่า คุณเอาจริงเอาจังนะ คุณต้อง จะบอกว่าฟรีแล้วได้ตังค์เนี่ย จริงๆผมให้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเลอะเทอะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีนโยบายใจดีว่า เอาละคุณสมัครลงทะเบียนมาแล้วนะครับ คุณยังไม่ได้ชำระ ในการได้แอป dealer นี่ก็ตาม แต่คุณก็ได้แอป แต่ว่าคุณไม่ได้ค่าแนะนำ คราวนี้คุณบอกเอางั้นผมจะแนะนำไปทำไม คำตอบง่ายๆก็คือคุณแนะนำก่อนนะครับ ในแอป dealer เนี่ยมันจะมีรายงานว่า ถ้ามีคนสมัครเข้ามา แล้วคุณเชื่อมั่นคุณค่อยอัปเกรดก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ดูจากเนื้อหาใน EP ต่างๆ แล้วบอกว่า เฮ้ยขี้เกียจรอว่ะ เอาไม่รอคุณก็อัพ คุณจะอัพหรือไม่อัพ ผมไม่ได้ มีความวิตกกังวลเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เร่งที่จะทำการตลาด เราไม่ต้องการยอดเงินจำนวนมาก เราต้องการให้เกิดการใช้ได้จริง การที่จะใช้ได้จริงเนี่ยมันต้องใช้คนคุณภาพ เพราะนั้นเราไม่มายเลยที่คุณจะไม่อัปเกรด ถ้าคุณไม่ใช่คนคุณภาพในการที่จะมาทำงานร่วมกับเรา คุณก็ไปเป็นคุณภาพในเรื่องอื่นๆ ซึ่งเราก็ยัง happy ต่อกัน คุณจะใช้แอปร้านค้าฟรีนะครับ ถ้าคุณใช้ไม่คุ้มคุณก็ไม่ต้องอัปเกรด เราก็ยังรักกันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการเป็น dealer คือการที่เอาใจเราเนี่ยไปแลกกับใจเขา เรากล้าให้นะครับ เขาก็กล้ารับ เมื่อเขากล้ารับเขาก็กล้าส่งต่อ นะครับ ถ้าเห็นว่าดีก็เดินไปด้วยกัน ถ้าไม่เหมาะ ก็หยุดแค่นั้น เพราะว่าไม่มีอะไรต้องเสียหายใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่เราเข้ามาในจุดนี้เพื่ออะไร นะครับ คือหนึ่งก็คือว่า หลายๆคนเนี่ยนะครับ อยากจะทำงานออนไลน์เพื่อสร้างรายได้ 90% นะครับ ล้มเหลว นะฮะ ล้มเหลว นะครับ แต่ว่าพอมาถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มีการพัฒนาธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่าย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายตรงชั้นเดียว หรือขายตรงหลายชั้น ก็ตาม ตลาดเนี่ยมันแฟบลงเยอะมาก เราเนี่ยเก่งเท่าเดิมแต่ ยอดน้อยลง นะครับ เราเคยมีคู่แข่งจำนวนนี้ ณ วันนี้คู่แข่งเราเป็นจำนวนที่ใหญ่ขึ้น การทำมาหากินลำบากเราเคยลงโฆษณาแค่นี้เราก็กำไรพออยู่ได้ เราลงโฆษณาเพิ่มเป็น2เท่า เรากลับไม่เหลือกำไรแล้วยังขาดทุนอีก เราลดลงโฆษณายิ่งไม่มีคนซื้อ นี่คือปัญหาของคนที่จะประกอบกิจการทางออนไลน์ผมพูดถึงรายเล็กนะครับรายใหญ่เนี่ยนะครับปัญหาของเขาก็เป็นรูปแบบอื่นๆเพราะว่าเขาต้อง รองรับองค์กรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในประเด็นต่อมาว่าแล้วเราจะทำอย่างไร คนที่จะมาร่วมธุรกิจนะครับ บอกว่าเราไม่ได้ขายฝันครับคุณค่อยๆเข้ามาเรียนรู้จาก EP ต่างๆนะครับแล้ว การตลาดของ dealer เนี่ยมันจะมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์คุณค่อยไปดู EP ที่เป็น Marketing อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่คุณทำความเข้าใจตรงนี้แล้ว คุณก็ลงทะเบียนนะครับ คือลงทะเบียนเนี่ยคุณจะต้องใส่เลขบัญชีธนาคารมาด้วยเพราะว่าเวลาคุณมียอดนะครับกลไกมันจะโอนไปโดย เรียกว่า โอนอัตโนมัตินะครับแต่จริงๆก็อัตโนมือปนเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผลจะเป็นอย่างไร คุณจะมีช่องทางรายได้เพิ่มนะครับแต่อย่าเพิ่งหวังว่าจะรวยเพราะที่นี่ไม่ได้ขายฝันนะครับคุณจะต้องรู้จักรายได้ทบทวีคุณจะต้องสร้างฐานลูกค้าแล้วดูแลลูกค้านะครับส่วนขณะเดียวกันระบบก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยต่ออายุตลอดคุณก็มีรายได้ตลอดเดี๋ยวเราไปดูเรื่องรายได้ทบทวีใน EP อื่นนะครับตอนนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ